ครับ กบใหญ่กินกบน้อยครับพี่น้อง นี่ครับกบน้อยที่มันกินครับพี่น้อง แต่ว่าตัวใหญ่นี่ติดครับนี่ กบกินกบครับนี่ อืมนานแล้วครับพี่น้อง ครับวันนี้ยามเช้าครับพี่น้องมื้อนี้ยามเบ็ดกบครับกำลังเห็นตัวแรกครับนี่ กบจะล้างครับนี่ โอ้มีแตหล่อนเหยื่อครับนี่ ทั้งกระปูทั้งกบน้อยโอ้พี่น้องเล่นเหยื่อคักเลย บ่ได้ยามยามคืนนี่มันเล่นเหยื่อครับ ครับตัวแรกแหกหมานครับพี่น้อง บ่ใหญ่ปานใดหรอกครับนี่ กบซัมโปตีนครับ เออหล่อนเหยื่อหมดครับ ผมมาแต่เช้าครับพี่น้องละสันนกกดกินหมดครับตัวใดถือมันก็ จิกฉีกกินหมดครับ ปูก็หลายหลายครับน้องโอ้ลำครับนี่ เนี่ยครับรุ่นนี้ครับพี่น้อง มันเล่นแต่เหยื่อนี่ครับ แต่ว่ารุ่นนี้กระดูกพลอยครับพี่น้อง หล่อนเหยื่อหมดครับ โอ้หลังข้างหน้านี่ลำครับพี่น้อง ดินยาวๆเลยครับ นี่นะครับนี่ เล่นอยู่นี่ครับนี่ เออ มันเกาะศพมันหน่อยๆครับนี่ ครับหลังนี่ขาดปากครับพี่น้อง เหงือกเข้าเลยครับนี่ เออ ใส่ทิมนี่เปอร์เซ็นต์ขาดปากหลายครับพี่น้อง หลายถ้าขาดปากครับพี่น้องแต่ว่าหลังนี่นี่อยู่ครับ อืม นี่ครับ ต้นเท่าๆครับนี่ มันขาดปากหมดครับ ประเภทใส่ทิมนี่โอ้ เหงือกเข้าหมดครับ บ่ได้มายามยามคืนครับนี่ ย่างก็ยากครับนี่ครับ วันนี้เหงือกครับนี่ หลังนึงติดอยู่ครับ ดินอยู่นี่ครับ รุ่นหัวเขียวครับนี่ นี่แหละครับนี่ อืม กำลังเสียบครับกบรุ่นนี้ ครับฝนตกลิ้นค่อยๆครับนี่ แล้วพายุแนวใดเขาครับเขาก็บ่พอ มีน้ำมีหยังหรอกครับ ลำหลังหนึ่งบ่ลำหลังหนึ่งครับพี่น้อง ครับหลังนี้ลำครับพี่น้อง นี่แหละครับ มันกินบ่ได้ถึงเหยื่อครับนี่ เหยื่อยังดิ้นอยู่ครับนี่ ถึงหน่วยเบ็ดก่อนครับพี่น้อง น้องมองก็ใส่บ่ได้เด้อครับพี่น้อง มันหกครับมีแต่หนามครับเขาบ่ได้ มันใส่ได้หม้องใดพอใส่ได้ครับ โอ้ลำเลยพี่น้อง นั่งจกคอเลยครับนี่ นี่ครับ กบรุ่นนี้ละพี่น้อง เล่นแต่เหยื่อครับนี่ อืม อืม มันโกะแนวใดพี่น้อง เออ นี่ก็หนามครับนี่ อือ อืมครับ กบใหญ่กินกบน้อยครับพี่น้อง นี่ครับกบน้อยที่มันกินครับพี่น้อง แต่ว่าตัวใหญ่นี่ติดครับนี่ กบกินกบครับนี่ อืมนานแล้วครับพี่น้อง กบเฒ่ากินกบน้อยครับนี่ อืม โอ้ครับหลังนี่ขาดปาก ห้อยดินก่อนครับ เหงื่อขึ้นเข้าเลยครับพี่น้อง อืม เสียดายครับขาดปากหลายหลังครับ ครับน้องนี่ก็ได้แปดเก้าตัวครับพี่น้อง ไปรุ่นอีกสองน้องครับพี่น้อง โอ้ครับเลาะนี่ กบบ่กล้ากินเบ็ดเลยครับเนี่ยนกกวักมาลุ่งครับเนี่ย โอ้แม่นนกกวัก น้อยๆนกคือนกไก่นาเด้อครับเนี่ยกวักใหญ่ครับกวักนอนเว้นครับพี่น้อง มันกำลังบินขึ้นมานี่ เออ กบถือเบ็ดมันสิเหลือติพี่น้อง กินหมดครับ ว่า ห้อยมันดึงเบ็ดจนอันนั้นครับ อืม บ่มีเหงื่อเหลือเลยครับนี่หล่อนหมดครับพี่น้อง โอ้ครับน้องวันหนึ่งหันบ่เห็นจักตัวครับกำลังมาเห็นน้องนี่ครับตัวแรกครับ อืมกบเฒ่าครับ เหลืองหุยหุยครับกบผูครับนี่ มันเล่นแต่เหงื่อครับนี่หล่อนหมดครับ ซุ่มเหงื่อเล่นครับ อืม เหงื่อเกลี้ยงเลยครับ กำลังเห็นครับโอ้ ดินน้องแนงน้องแนงครับ จงน้อยครับนี่ รุ่นนี้แหละพี่น้องมันเล่นแต่เบ็ดนี่ กบมันน้อยอยู่ครับ ประมาณนี้จะครึ่งเดือนครับ ใหญ่เลยครับ อืมครับลำแล้วครับนี่ หัวเขียวครับนี่ อืม กบอยู่ในน้ำพี่น้องหัวเขียวครับนี่ ใส่ตะเวนน้ำเนียครับพี่น้องเพราะว่าตรง อืม มันหลายหนองก็ตามที่อ้อมไปหนองนึงหนองนึงครับ ย่างก็ยากครับ จงหน่อยครับนี่ รุ่นต่อไปเรื่อยๆครับผม โอ้ ร้อนเลยนี่ครับพี่น้อง ทำข้าวโพดทิ้งครับ ว่าบ่มีเหลือติดเบ็ดเลยครับ อืม เต้นลงเซลล์เลย หลังนี้ก็ลำครับ จงหน่อยครับ หลังนี้ก็ลำครับนี่ นี่ครับพี่น้อง มันถือติดกันแบบนี้มันก็มวนครับ ยังเต้นลงน้ำเสยเลยครับ นี่ครับ ดิ้นจนหวยครับพี่น้อง ว่าใส่บ่ได้ย่ามนะครับมันดิ้นหมดคืนครับนะ อืม ครับ อืม มันดิ้นจน ขาหักคนมาหักขาไว้ครับพี่น้อง โอ้ พวกเงี้ยงเบ็ดเลยโอ้เงี้ยงเห็ดเลยครับนี่มาหักขากบครับนี่ แท้ๆครับนี่ อืม หักทั้งสองขาเลยครับนั่งโจคออยู่ กบติดเบ็ดอีหลีมันคันมันหักมันหักขาเดียวครับพี่น้องผมเคยเห็นอยู่ ผมใส่มาแต่น้อยเท่าใหญ่หูหมดครับพี่น้อง อืมเบ็ดหลังนี่จน มันเกาะบ่ได้ครับนี่ โอ้หมกยางใกล้พี่น้อง กำลังเห็นครับนี่ ดิ้นเตียบเตียบอยู่นี่ครับนี่ อืม ยางหลายหลังครับ กบผูครับนี่ กบเถา อือ นี่จะหล่อนเงี้ยครับ อืม หายเหงื่อหมดครับโอ้หลังข้างหน้านี่ลำครับพี่น้อง นี่ครับ งามครับพี่น้อง โอ้ เงยก็เงยบ่ได้ครับ นี่ครับ ได้อยู่ดอกครับโลกลัวๆอยู่ครับนี่ อืม มันยางยากเออพี่น้อง มันจะดุดครับนี่ ไม่มันหลินเหงื่อครับ หายเหงื่อหมดเลยครับ อืม เห็นไข่เห็ดไข่ครับ นี่ครับ ไข่ซ้ำนี่แหละครับ โอ้หอมครับพี่น้องครับพี่น้องเห็ดไข่มาออกตำนะพี่น้อง ออกน้ำฟางซี่ครับนี่ เหลือตาเขาบ่พี่น้องอู้ขายาวครับ ใส่ถุงยางครับพี่น้อง พยายามเดินเร็วว่ามาโละเบิ่งเห็ดครับ อืม นี่ก็ดอกนึงครับ นี่ดอกนึงครับ นี่ครับ ครับนี่คือจะกลับบ้านนะครับพี่น้อง กบก็ได้อยู่ดอกครับโลกกลัวนี่ครับ แล้วพอกันไหมคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ